พี่ส้มโอกับน้องแตงโมนะคะ ได้มาเดินเล่นที่แมคโครนะคะ พอไปถึงเนี่ยเจอเขาจัดงานพอดีเลยนะคะ เป็นงานแบบว่าตลาดนะคะ คล้ายๆงานวัดอะไรอย่างนี้นะพอเข้าไปถึงเนี่ยก็จะเป็นโซนให้อาหารสัตว์อย่างแรกเลยนะคะ พี่ส้มโอเนี่ยก็อยากให้อาหารกระต่ายมากเลยนะ ก็เลยขอแม่มาให้นะคะ นี่ค่ะ เข้าไปถึงแล้วนะคะ ปกติเนี่ยพี่ส้มโอเคยให้แต่อาหารกระต่ายแค่ประมาณ 2-3 ตัวนะ แต่อันเนี้ยค่ะเป็น10 ตัวเลย น้องแตงโมชอบไหม
ชอบค่ะ น้องแตงโมชอบตัวสีดำๆมากเลยค่ะ มันน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ กระต่ายบางตัวนะคะพี่ส้มโอยังไม่ได้ยื่นแครอทให้เลยนะเขาก็มากินที่ถ้วยของพี่ส้มโอแล้ว นี่นะคะ เป็นบรรยากาศ
แต่อย่าไปเหยียบน้องนะคะ
ใช่ค่ะอย่าไปเหยียบน้องนะคะ ถ้าเหยียบน้องเนี่ยจะมีค่าปรับนะคะ ค่าปรับ 1,000 บาทนะ นี่ค่ะ พี่ส้มโอก็สั่งมาแบบสีถ้วยนะคะ แบ่งกับน้องแตงโมคนละ2ถ้วยนะคะ นี่เลยโอ้โหดูสิดูตรงพัดลมสีชมพู น้องน่ารักมากเลยนะคะ บางตัวก็หูตก บางตัวก็หูตั้งนะคะ พี่ส้มโอนี่เล่นอุ้มแบบสนุกมากเลยค่ะ น้องแตงโมชอบไหม
ชอบค่ะ น่ารักทุกตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ น่ารักทุกตัวเลยนะคะ แบบเวลาเดินก็ต้องเดินดีๆด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็จะแบบว่า <laughs> น้องก็จะอยู่ทุกมุมเลยนะคะ ตั้งแต่ที่เก้าอี้มุมซ้ายมุมขวาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ ใครให้อาหารให้แครอทหมดแล้วนะคะ ก็สามารถนั่งอยู่ในนั้นก่อนได้นะคะ สักประมาณแบบว่าเอาจนกว่าจะเองจะเล่นจนพอใจเลยก็ได้ นี่ค่ะอุ้ยน้องน่ารักมากเลยนะพี่ส้มโอเห็นแล้วอยากกลับไปเล่นอีกเลย นี่น้องแตงโมชอบตัวสีอะไรมากที่สุดคะ
สีดำมากที่สุดค่ะ เพราะมันตัวเล็กแถมน่ารักด้วย
อ๋อที่วิ่งไปหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ใช่ค่ะ ตัวสีดำล้วน
อ๋อดำล้วนเลยนะ ของพี่ส้มโอชอบเป็น ตัวสีออกน้ำตาลส้มๆออกน้ำตาลนิดนึงนะคะ หูตกนะ ตัวใหญ่มากเลยนะพี่ส้มโอชอบ แล้วก็ชอบสีขาว สีดำก็น่ารักนะคะสำหรับพี่ส้มโอนะ
แต่น้องแตงโมก็ชอบทุกตัวเลยนะคะ อยากเอามาเลี้ยงกับที่บ้านเลย
<laughs> ใช่ค่ะ นี่ค่ะก็คือบรรยากาศคือเพลินมากนะคะ คือกระต่ายก็จะวิ่งมาหาเรานะคะเพื่อที่จะมาขอแครอทนะ คือน้องน่ารักมากเลยนะ พี่ส้มโอนี่แบบโอ๊ยเอ็นดูมากเลยอยากได้สักตัวกลับไปเลี้ยงนะ
น้องแตงโมยังไม่ได้ให้อาหารเลยกลับไปหันไปอีกทีเจอน้องมากินแล้วค่ะ
นี่ ใช่ค่ะน้องมาขโมยแครอทกินนะคะ ไว้ในถ้วยนะพี่ส้มโอก็จะวางไว้กับพื้นนะคะ แครอทที่เป็นถ้วยนะคะ แล้วก็จะให้ในมือก่อน แล้วน้องก็จะกระโดดมาแอบกินนะคะ ที่นี่เขาก็ดูแลน้องดีมากๆเลยนะคะ มีทั้งน้ำด้วยนะ นี่แต่ละตัว
ใครมีโอกาสเจอน้องก็ไปเล่นกับน้องได้นะคะ
ใช่ค่ะ สามารถมาเล่นกับน้องได้เลยนะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ นี่โอ้โห
น้องไม่ดื้อเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่บางตัวก็ดีดนะคะ น้องไม่ค่อยชอบให้อุ้มเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเหมือนเขายังไม่ค่อยไว้ใจเราเนาะ นี่ น้องๆเขาก็ชอบมานอนใต้เก้าอี้นะคะ สงสัยมันคงจะสบายเนาะ
ตัวสีดำที่น้องแตงโมชอบอุ้มมันก็ดีดๆนิดนึงนะคะ
นี่ <laughs> ใช่ค่ะ นี่นะคะ
มันไม่ให้น้องแตงโมจับเลย
ใช่ นี่อู้น้องเป็นอะไร นี่นะคะ มีหลายตัวมากเลยค่ะ ทุกคนน่าจะประมาณเกือบ100ตัวได้นะคะ แต่ละตัวก็คือน่ารักมาก มีแบบหลายสีเลยนะคะ สีขาว สีดำ สีส้ม สีน้ำตาล คือแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ แล้วน้องๆก็คือน่ารัก บางตัวก็เข้าไปนอนในน้ำเลยก็มีนะคะ ในถ้วยน้ำเลยนะ คือน่าเอ็นดูมาก พี่ส้มโอแบบโอ้ยอยากเลี้ยง
น้องแตงโมเห็นเข้าไปนอนในน้ำคือรีบเอามันออกมาเลย
<laughs> ใช่ นี่กำลังป้อนอยู่นะคะ บางตัวก็อิ่มแล้วนะ บางตัวก็ไม่กินนะคะ
บางตัวป้อนแล้วก็ไม่กินเลย
นี่ ใช่ ไม่กินเลยเพราะว่าน้องอิ่มแล้วนะ นี่นะคะ
บางตัว น้องแตงโมให้ไปแล้วก็กินแต่พออิ่มแล้วก็ ไม่ได้กินเลย
ใช่ เขาจะชอบนอนอยู่ตรงมุมนะคะ มุมซ้ายมุมขวานะคะ น่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขาแหละ เขาก็เลยไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นนะคะ
น้องเขาจะชอบนอนตรงที่มีพัดลมนะคะ
นี่ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเย็นเนาะ ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ นี่ อันนี้คนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ มาเล่นกับน้องกระต่าย นี่น้องจะชอบเข้าไปอยู่ใต้เก้าอี้นะคะ เหมือนเขาจะคิดว่าใต้เก้าอี้เนี่ยปลอดภัยนะ นี่โอ้โห พี่ส้มโอก็ <laughs> โอ้โห กระต่ายลุมล้อม
บางตัวก็
โอ้ยด้านหลังนี่มากิน โอ้โห
ดื้อมากบางตัวก็ไม่ดื้อเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คือน้องวิ่งกันแบบ โอ้โห น่ารักมากค่ะ เห็นแล้วคือเอ็นดูมากเลยนะคะ